หนึ่งร้อยคำสอนสมเด็จพระสังฆราช คำสอนสมเด็จพระสังฆราชที่หนึ่ง ชีวิต มนุษย์ที่แปลอย่างหนึ่งว่าผู้มีจิตใจสูง คือมีความรู้สูง ดังจะเห็นได้ว่า คนเรามีพื้นปัญญาสูงกว่าสัตว์เดรัจฉานมากมาย สามารถรู้จักเปรียบเทียบในความดีความชั่ว ความควรทำไม่ควรทำ รู้จักละอาย รู้จักเกรง รู้จักปรับปรุงสร้างสรรค์ที่เรียกว่า วัฒนธรรม อารยธรรม ศาสนา เป็นต้น แสดงว่ามีความดีที่ได้สั่งสมมา โดยเฉพาะปัญญาเป็นรัตนะ ส่องสว่างนำทางแห่งชีวิต ถึงดังนั้น ก็ยังมีความมืดที่มากำบังจิตใจให้เห็นผิดเป็นชอบ ความมืดที่สำคัญนั่นก็คือกิเลสในจิตใจและกรรมเก่าทั้งหลาย คำสอนสมเด็จพระสังฆราชที่สอง คำว่าชีวิตไม่ได้มีความหมายเพียงแค่ความเป็นอยู่แห่งร่างกาย แต่หมายถึงความสุข ความทุกข์ ความเจริญ ความเสื่อมของบุคคลในทางต่างๆ ด้วยบางคนมีปัญหาว่าจะวาดภาพชีวิตของตนอย่างไรในอนาคต หรืออะไรควรจะเป็นจุดมุ่งหมายของชีวิต และจะไปถึงจุดหมายนั้นหรือที่นึกที่วาดภาพไว้นั้นด้วยอะไร ปัญหาที่ถามคลุมไปดังนี้ น่าจะตอบได้ตรงจุดเฉพาะบุคคลได้ยาก เพราะไม่รู้ว่าทางแห่งชีวิตของแต่ละบุคคลตามที่กรรมกำหนดไว้เป็นอย่างไร และถ้าวาดภาพของชีวิตอนาคตไว้เกินวิสัยของตนที่พึงถึง แบบที่เรียกว่าสร้างวิมานบนอากาศก็จะเกิดความสำเร็จขึ้นมาไม่ได้แน่ หรือแม้วาดภาพชีวิตไว้ในวิสัยที่พึงได้พึงถึง แต่ขาดเหตุที่จะอุปการะให้ไปถึงจุดหมายนั้นก็ยากอีกเหมือนกันที่จะเกิดเป็นความจริงขึ้นมา คำสอนสมเด็จพระสังฆราชที่สาม เราเกิดมาด้วยตัณหา ความอยากและกรรมเพื่อสนองตัณหาและกรรมของตนเอง ตัณหาและกรรมจึงเป็นตัวอำนาจหรือผู้สร้างให้เราเกิดมา ใครเล่าเป็นผู้สร้างอำนาจนี้ ตอบได้ว่าคือตัวเอง เพราะตนเองเป็นผู้อยากเองและเป็นผู้ทำกรรม ฉะนั้นตนเองนี่แหละเป็นผู้สร้างให้ตนเองเกิดมา อนุมานดูตามคำของผู้ตรัสรู้นี้ในกระแสปัจจุบัน สมมุติว่าอยากเป็นผู้แทนราษฎร ก็สมัครรับเลือกตั้งและหาเสียง เมื่อชนะคะแนนก็เป็นผู้แทนราษฎร นี่คือความอยากเป็นเหตุให้ทำกรรม คือทำการต่างๆ ตั้งแต่การสมัครการหาเสียงเป็นต้น ซึ่งเป็นเหตุให้ได้รับผล คือได้เป็นผู้แทน คำสอนสมเด็จพระสังฆราชที่สี่ ความเปลี่ยนแปลงของชีวิตหรือของโลกเป็นทุกข์ประจำชีวิต หรือประจำโลกไม่เป็นเรื่องแปลกประหลาดอันใด เมื่อจะสรุปกล่าวให้สั้น ความเกิดแก่เจ็บตาย ทั้งสี่นี้ย่อลงเป็นสอง คือความเกิดและความดับ ซึ่งเป็นสิ่งที่สกัดหน้าสกัดหลังของโลกของชีวิตทุกชีวิตนี่เรียกคติธรรมดา แปลว่า ความเป็นไปตามธรรมดา ความไม่สบายใจทุกๆอย่าง พระพุทธเจ้าทรงชี้ว่าเป็นทุกข์ ทุกคนคงเคยประสบกับสิ่งที่ไม่เป็นที่รัก พลัดพรากจากสิ่งที่เป็นที่รัก ปรารถนาไม่ได้สมหวัง เกิดทุกโศกต่างๆ นี่แหละพระพุทธเจ้าตรัสเรียกว่าเป็นทุกข์โลกหรือชีวิตประกอบด้วยทุกข์ดังกล่าวมาแล้ว ฉะนั้นทุกข์จึงเป็นความจริงที่โลกหรือทุกชีวิตต้องเผชิญ คำสอนสมเด็จพระสังฆราชที่ห้า ชีวิตคนเราเติบโตขึ้นมาดำรงชีวิตอยู่ได้ด้วยความเมตตากรุณาจากผู้อื่นมาตั้งแต่เบื้องต้น คือเมตตากรุณาจากบิดามารดาครูบาอาจารย์ ญาติสนิทมิตรสหาย ถ้าไม่ได้รับความเมตตาก็อาจจะสิ้นชีวิตไปแล้วเพราะถูกทิ้ง เมื่อเราเติบโตมาจากความเมตตากรุณา ก็ควรมีความเมตตากรุณาต่อชีวิตอื่นต่อไป วิธีปลูกความเมตตากรุณา คือต้องตั้งใจปรารถนาให้เขาเป็นสุข ตั้งใจปรารถนาให้เขาปราศจากทุกข์ โดยเริ่มจากเมตตาตัวเองก่อน แล้วคิดไปถึงคนใกล้ชิด คนที่เรารัก จะทำให้เกิดความเมตตาได้ง่าย แล้วค่อยๆคิดไปให้ความเมตตาต่อคนที่ห่างออกไปโดยลำดับ คำสอนสมเด็จพระสังฆราชที่หก ตนรักชีวิตของตน สะดุ้งกลัวความตายฉันใด สัตว์อื่นก็รักชีวิตตน และสะดุ้งกลัวความตายฉันนั้น ฉะนั้นจึงไม่ควรฆ่าเอง ไม่ควรใช้ให้ผู้อื่นฆ่า อันหนึ่ง ตนรักสุขเกลียดทุกข์ฉันใด สัตว์อื่นก็รักสุขเกลียดทุกข์ฉันนั้นจึงไม่ควรสร้างความสุขให้ตนเองด้วยการก่อความทุกข์ให้แก่คนอื่น คำสอนสมเด็จพระสังฆราชที่เจ็ดคติธรรมดาที่ไม่มีใครเกิดมาในโลกนี้จะหนีไปให้พ้นได้ก็คือความแก่ความตายแต่คนโดยมากพากันประมาทเหมือนอย่างว่าไม่แก่ไม่ตายหน้าที่จะรีบทำความดีแต่ก็ไม่ทำกลับไปทำความชั่วก่อความเดือดร้อนให้กันและกันต่างต้องเผชิญทุกข์เพราะกรรมที่ต่างก่อให้แก่กันอีกด้วยฉะนั้นก็น่าจะนึกถึงความแก่ความตายกันบ้างเพื่อจะได้ลดความมัวเมาและทำความดีคำสอนสมเด็จพระสังฆราชที่แปดการฆ่าตัวตายเป็นการแสดงความอับจนพ่ายแพ้หมดหนทางแก้ไขหมดทางออกอย่างอื่นสิ้นหนทางแล้วเมื่อฆ่าตัวก็เป็นการทำลายตัวเมื่อทำลายตัวก็จะเป็นการทำลายประโยชน์ทุกอย่างที่พึงได้ในชีวิตในบางกลุ่มบางหมู่เห็นว่าการฆ่าตัวตายในบางกรณีเป็นเกียรติสูงแต่ทางพระพุทธศาสนาแสดงว่าเป็นโมฆะกรรม คือกรรมที่เปล่าประโยชน์เรียกผู้ทำว่าคนเปล่าเท่ากับว่าตายเปล่าๆควรจะอยู่ทำอะไรให้เกิดประโยชน์ต่อไปได้ก็หมดโอกาสคำสอนสมเด็จพระสังฆราชที่เก้าการแก้ปัญหาของคนเราถ้าป้องกันไว้ก่อนแก้ไม่ทันก็แก้เมื่อปัญหาอย่างเล็กน้อยจะง่ายกว่าเหมือนยังดับไฟกองเล็กง่ายกว่าดับไฟกองโตถ้าเป็นผู้ที่สนใจธรรมะบ้างก็จะหาหนทางปฏิบัติได้ถูกต้องดังที่พระพุทธเจ้ายกขึ้นแสดงว่าธรรมะเกี่ยวข้องกับตัวเราเองทุกๆคนไม่ว่าเด็กหรือผู้ใหญ่ผู้ชายหรือผู้หญิงถ้าตั้งมั่นในการประพฤติธรรมให้พอเหมาะแก่ภาวะของตนเองก็จะทำให้พ้นจากความทุกข์ภัยพิบัติได้ถ้าไม่ปฏิบัติก็อาจจะเผลอพลั้งพลาดและถ้าไม่รู้วิธีแก้ปัญหาด้วยธรรมะก็อาจจะทำให้หลุดพ้นจากบ่วงปัญหาได้ยากฉะนั้นถ้าสนใจพระธรรมบ้างก็จะมีเครื่องป้องกันแก้ไขให้พ้นจากความทุกข์ดังคำกล่าวที่ว่าพระธรรมคุ้มครอง